เอาล้วงขี้โคลนเพลินละเอามันวิชูละครับนานๆไม่ค่อยได้เล่น ได้เล่นขี้โคลนนะเขามันเลย เป่าน้งเป่าน้ำอะไรเขาด้วยนะเอามุดหาขี้โคลนนะ ตัวกินอย่างอะ ตัวกินอย่าง หรือว่ามันอย่างขึ้นมาน่ะ ไปเป็นมวยเป็นมวย เลยมันอยู่ริมคลอง นะแต่ไม่เป็นไรหรอก3 เดือนเลยพี่ชูยังไม่เคยได้เล่นขี้โคลนเลย ก็ยังไม่ได้ทำแผลด้วยนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณหมอนัด บ่ายโมงนะครับทำแผล อ๋อธรรมชาติบำบัดนะแม่โอเค ธรรมชาติบำบัด นี่มีหญ้ามาให้ผู้ชูกิน แต่เราว่าหวังดีกะว่าตรงนี้ พี่ชูจะได้ไม่ต้องเหวี่ยงทรายเหวี่ยงดินเล่นเนอะมาผูกตรงนี้ดีกว่าล่มด้วย ลืมนึกไปเลยว่ามีน้ำ พี่ชูชอบเลยสบายใจเลยได้เล่นขี้โคลนสมใจเลย แหมพอได้ยินชื่อพี่เรนูหันหน้ามาเชียวพระพายนั่นดิ คิดถึงเจหรือเปล่าคิดถึงแม่ควาน